วิว สามร้อยหกสิบ องศา บนสะพานกระจก ได้ทั้งภาพสวยๆ และได้ทำบุญครบจบในที่เดียว วัดเขาตะแบก จังหวัดชลบุรี วันนี้เราอยากจะชวนทุกคนไปทำบุญไหว้พระกันที่วัดเขาตะแบก และชมวิวสุดปังกันที่สกายวอล์กเดินชมเส้นทางธรรมชาติที่มีพันไม้อุดมสมบูรณ์ และยังมีกิจกรรมอย่างการผูกริบบิ้นเสริมสิริมงคลตามสะพานและจุดต่างๆ ระหว่างทางที่เราจะเดินขึ้นไปสกายวอล์กหรือไปไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เราก็จะพบกับสะพานทางเดินคอนกรีตที่มีริบบิ้นหลากหลายสีผูกติดกันไว้ จุดหมายของเราอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ส่วนด้านหน้าของสะพานก็จะเป็นภูเขาที่เป็นที่ตั้งของวิหารวัดเขาตะแบก ระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะรายล้อมไปด้วยต้นไผ่สีเขียว รวมไปถึงริบบิ้นที่มีผู้คนมาผูกตามจุดต่างๆ ช่วงแรกๆการเดินก็จะอาจดูเพลินๆสนุกดี เดินไปเดินมาก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะทุกคน เพราะเราจะเจอกับเนินชันๆหลายจุดเลยต้องหยุดพักเป็นระยะ จะมีจุดจำหน่ายบัตรเข้าสกายวอล์คคนละ สี่สิบ บาท ก่อนเข้าไปยังมีถุงเท้าให้เราเปลี่ยนเพื่อป้องกันไม่ให้พื้นกระจกเป็นรอย และยังคงความใสอยู่ตลอด สกายวอล์ควัดเขาตะแบกมีความยาวทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหก เมตร ส่วนที่เป็นพื้นกระจกยาว ห้าสิบ เมตร ความสูงโดยประมาณ ยี่สิบห้า เมตร เราสามารถมองเห็นบรรยากาศชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แอบกระซิบนะทุกคน ใครที่กลัวความสูงอ่ะแนะนำให้เดินส่วนที่เป็นทึบๆนะ ส่วนใครที่โอเคกับความสูง แนะนำให้เดินไปเลย เห็นแบบนี้ขาสั่นเอาเรื่องอยู่นะทุกคน มันก็สูงอยู่นะ เมื่อเราเดินกันมาสุดทางเราจะพบกับพระพุทธโสธรองค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก สร้างจากทองเหลืองหนัก สี่สิบห้า ตันบนยอดเขาตะแบก วัดเขาตะแบกเปิดทุกวันนะทุกคนตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วัดเขาตะแบกชลบุรีเรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสุดปัง นอกจากจะได้ไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคลแล้ว ยังได้ชมธรรมชาติและถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นที่ประทับใจอีกด้วย เอาเป็นว่างานนี้ทั้งสายบุญและสายถ่ายรูปต้องได้ไปเช็คอินกันนะ